ดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่อาจหยั่งลงได้ในที่ไหน พระพุทธองค์ได้ตรัสกับเกวัตตะ เกวัตตะ เรื่องเคยมีมาแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งในหมู่ภิกษุนี้เอง เกิดความสงสัยขึ้นในใจว่า มหาภูตะสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลมเหล่านี้ ย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือในที่ไหนหนอ ดังนี้ ความว่าภิกษุรูปนั้นได้เข้าสมาธิอันอาจนำไปสู่เทวโลก ได้เอาปัญหาข้อที่ตนสงสัยนั้นไปเที่ยวถามเทวดาพวกจาตุมมหาราชิกา เมื่อไม่มีใครตอบได้ ก็เลยไปถามเทวดาในชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นนั้นโยนให้ไปถามท้าวสักกะ ท้าวสุมายะ ท้าวสันตุสิตะ ท้าวสุนิมมิตะ ท้าวปรนิมมิตวัตตี ถามเทพพวกพรหมกายิกา กระทั่งท้าวมหาพรหมในที่สุด ท้าวมหาพรหมพยายามหลีกเลี่ยง เบี่ยงบ่ายที่จะไม่ตอบอยู่พักหนึ่ง แล้วในที่สุดได้สารภาพว่าพวกเทวดาทั้งหลายพากันคิดว่าท้าวมหาพรหมเองเป็นผู้รู้เห็นไปทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่จริงไม่รู้ในปัญหาที่ว่ามหาภูตรูป <coughs> จักดับไปในที่ไหนนั้นเลย มันเป็นความผิดของภิกษุนั้นเอง ที่ไม่ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ในที่สุดก็ต้องโยนกลับมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เกวัตตะ ภิกษุนั้นได้กลับมาอภิวาทเรา นั่ง ณ ที่ควรแล้วถามเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาภูตะสี่คือดิน น้ำ ไฟ ลมเหล่านี้ ย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้ เกวัตตะ เมื่อเธอถามขึ้นอย่างนี้ เราได้กล่าวกับภิกษุนั้นว่า แน่ ภิกษุ เรื่องเก่าแก่มีอยู่ว่า พวกพ่อค้าทางทะเล ได้พานกสำหรับค้นหาฝั่งไปกับเรือค้าด้วย เมื่อเรือหลงติดในทะเล และแลไม่เห็นฝั่ง พวกเขาปล่อยนกสำหรับค้นหาฝั่งนั้นไป นกนั้นบินไปทางทิศตะวันออกบ้าง ทิศใต้บ้าง ทิศตะวันตกบ้าง ทิศเหนือบ้าง ทิศเบื้องบนบ้าง ทิศน้อยๆ บ้าง เมื่อมันเห็นฝั่งทางทิศใดแล้ว มันก็จะบินตรงไปยังทิศนั้น แต่ถ้าไม่เห็นก็จะบินกลับมาสู่เรือตามเดิม ภิกษุ เช่นเดียวกับเธอนั่นแหละ ได้เที่ยวหาคำตอบของปัญหานี้มาจนจบทั่วกระทั่งถึงพรหมโลกแล้ว ในที่สุดก็ยังต้องย้อนมาหาเราอีก ภิกษุ ในปัญหาของเธอนั้น เธอไม่ควรตั้งคำถามขึ้นว่า มหาภูตะสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลมเหล่านี้ย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้เลย อันที่จริง เธอควรจะตั้งคำถามขึ้นอย่างนี้ว่า ดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน ความยาว ความสั้น ความเล็ก ความใหญ่ ความงาม ความไม่งาม ไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน นามรูปย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือในที่ไหน ดังนี้ต่างหาก ภิกษุ ในปัญหานั้น คำตอบมีดังนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีที่สุด แต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งสิ่งนั้นนั่นแหละ ดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่หยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ ความยาว ความสั้น ความเล็ก ความใหญ่ ความงาม ความไม่งาม ไม่หยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ นามรูปย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือ นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้ เพราะการดับสนิทของวิญญาณ ดังนี้